ในวันนี้ หน่อยแน่ไอตัวเล็กจะได้พบกับเด็กยอดฝีมือกุนซือด้านการวาดภาพน้องภูผาที่ถูกขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะด้านการวาดภาพลายไทยที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทย
หน่อยแน่ไอตัวเล็กวันนี้นะฮะไม่น่าเชื่อนะครับเด็กอายุ 12 อาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์เรียกพบเพราะเขาเก่งเหลือเกินเด็กไทยเก่ง ไม่น้อยหน้าต่างชาติจริงๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อเด็กชายรพีวิทย์จิรมิตรมงคลครับ
โอ้อะไร
ชื่อเล่นชื่อว่าภูผาครับ
ให้พี่เรียกว่า
ภูผาครับ
ภูดีไหมภูสั้นๆหรือผาดี
ก็แล้วแต่พี่หอยครับ
แล้วแต่พี่นะ
ใช่ครับ
พี่เรียกน้องภูผาแล้วกันจะได้เหมือนคนอื่นเขานะครับน้องภูผาอายุตอนนี้
ครับ ก็12 ปีครับ
นิมิตอะไรถึงทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องวาดภาพ
ก็มันเริ่ม
ฝันไหมฝั
ก็มีบ้างครับเล็กน้อยครับ
นว่า
ก็ฝันแบบ
กี่ขวบตอนนั้นฝันกี่ขวบตอนนั้น
ก็ตอนเด็กๆแหละครับ ก็จำไม่ค่อยได้แล้วครับ
จำไม่ค่อยได้แล้ว
ครับ
แสดงว่าน่าจะสัก2 ขวบได้ไหม
ประมาณนั้นได้ครับ
2 ขวบเราฝันว่า
ก็เกี่ยวกับ พวกนี้ครับ ก็แบบเป็นลายไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยชอบวาด
ฝันเป็นลายไทย
ครับ ก็เป็นพญานาคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนฝันเลยเหรอ
ใช่ครับ
พอฝันเป็นพญานาคแล้วเราตื่นขึ้นมาแล้วเราทำอะไรอย่างแรก
อันนั้นไม่ใช่ครับ อันนั้นคือพอเริ่มวาดแล้ว แต่จุดเริ่มต้นจริงๆก็คือตอนนั้น
อ๋อพอเริ่มวาดแล้ว จุดเริ่มต้น
พ่อพาไปวัดครับ แล้วเห็นรูปปั้นพญานาคเงี้ยครับ ก็กลับมาก็เกิดแรงบันดาลใจหยิบกระดาษปากกามาวาดเลยครับ
ตอนนั้นอายุกี่ขวบ
ประมาณ2 ขวบครับ
2 ขวบแล้วก็วาดเลย
ใช่ครับ
เป็นภาพวาดพญานาคเราจับดินสอเลยเราขอพ่อขอแม่เลยบอกขอดินสอจะวาดรูปนั้น
ใช่ครับ
รูปนั้นมีไหม รูปนั้นอ่ะมาเดี๋ยวดูนะฮะตอนนั้นนะครับที่เขาไปเห็นมาแล้วก็นี่นะ
มีครับ
ไหนรูปไหน
รูปนี้เลยครับ
นี่คือรูปแรกเก็บเอาไว้เลย
ใช่ครับ
รูปแรกในการวาดลายเส้น
ครับ
คือเราจำหรือเราเอาภาพมาจำใช้จำเอานี่คือ
จำ ครับ
ลายเส้นพญานาคของเด็กนะฮะซึ่งเรามองจริงๆเนี่ยจริงๆตอนนั้นเหมือนไหมถือว่าเหมือนไหม
ตอนนั้นก็คิดว่าเหมือนครับ แต่มาดูตอนนี้ก็ตลกครับ
<laughs> ตลกเหรอแต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของภูผาเลยที่วาด
ใช่
วาดพญานาคนะฮะอันนี้นะฮะมันออกแนว abstract จริงๆหลังจากนั้นพอเริ่มได้รูปแรกแล้วทำยังไงต่อ
ก็วาดไปเรื่อยๆแหละครับเรื่อยๆ
ส่วนใหญ่จะวาดเป็นรูป
พญานาคกับพระพิฆเนศก่อนครับตอนแรก
พญานาคโอเคแต่พอพระพิฆเนศเนี่ยทำไมต้องวาดรูปพระพิฆเนศฮะ
ก็แบบเห็นจากหลายๆทางครับเช่นแบบรูปปั้นเงี้ยครับแล้วก็ภาพวาดด้วยก็เลย
เหรอ
คิดว่าชอบครับก็เลยลองมาวาดดูครับ
ไหนเนี่ยไหนมีรูปพระพิฆเนศไหมนี่คือพระพิฆเนศที่เริ่มวาดฮะ
นี่ครับ ใช่ครับ
เริ่มเป็นอย่างนี้แล้วนะฮะเป็นพระพิฆเนศที่เราจินตนาการเองเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็วาดไป แล้วอันนี้ล่ะฮะ
อันนี้เป็นหงส์หรือตัวสักอย่างนี่แหละครับ
อะไรสักอย่างตอนนั้นอายุใกล้เคียงกันไหมตรงนี้
ใช่ครับ ใกล้เคียงกันหมดเลยครับ
ใกล้เคียงกันนะอ๋อมีน้องๆด้วยมีน้องๆนี่น้องมีพี่น้องอีกคนเนี่ย
ใช่ครับ มีทั้งหมด4คนครับอันนั้นลูกน้าครับ
อันนั้นลูกนะไม่เกี่ยวกับเรา
ครับ ใช่ครับ
นั่นชื่ออะไร
ชื่อว่าเพชรจ้าครับ
เพชรจ้าแล้วนิวเคลียร์อยู่ไหนฮะ <laughs> คนละคนนะครับมาถึงของเราบ้างนี่ก็คือเป็นเหมือนเขาเรียกไอ้ตรงที่วัดใช่ไหม
เป็นเหมือนหงส์มากกว่าครับ
หงส์ใช่ไหม
ครับก็ความจริงแล้วไม่ได้มีแค่วาดแค่นี้ครับก็วาดแบบตัวละครหลายๆตัวเช่น มีหนุมานบ้างมีอะไรแบบเนี้ยพ่อแก่หรืออะไรแบบนี้ด้วยครับ
เน้นไปในเรื่องของลายไทยซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ
แล้วหลังจากนั้นเราฝึกเองมาตลอด
ครับ
แล้วมีใครเริ่มมาสอนไหม
ก็มีอยู่นะครับตอนเด็กๆแต่ว่าสอนได้ไม่นานครับ
สอนได้ไม่นานเพราะอะไรเขาทนเราไม่ได้เราเกเรหรืออะไรฮะเราไม่เชื่อเขาหรืออะไร
ครับ ไม่ครับก็แบบปกติครับหรือว่าเขาต้องย้ายไปอีกที่หนึ่งแม่ก็เลยบอกว่างั้นฝึกอยู่บ้านก็ได้เพราะอีกที่หนึ่งมันไกลครับ
ครับเราก็เลยฝึกอยู่ที่บ้าน
ใช่ครับ
เริ่มตอนนั้นยังเป็นลายเส้นอยู่ลงสียัง
ยังครับตอนนั้นลายเส้นแบบเพียวๆเลยครับ
ลายเส้นเพียวๆเลยแล้วคราวนี้หลังจากนั้นเราพัฒนาตัวเองยังไง
ครับ ก็พอเริ่มลายเส้นก็ดีแล้วก็ได้ไปออกรายการหนึ่งครับ แล้ว
บอกรายชื่อรายการได้เพราะพี่
รายการปากโป้งเนี่ยแหละครับ
รายการปักโป้งทำไมเขาเชิญเราไปออกตอนนั้นอายุกี่ขวบ
ใช่ครับ ประมาณ7ขวบครับ
เขาเชิญเราไปเพราะอะไร
ก็เหมือน
เราเก่ง
ไปวาดรูปแล้วก็ไปสัมภาษณ์นี่แหละครับ
เหรอแล้วไม่เขาต้องมีเหตุผลว่าโอ้โหวาดเก่งมากเขาเลยเอาไปสัมภาษณ์หรืออะไรฮะ
ครับ
เก่งไหม
ก็ ตอนนั้นถือว่าเก่งยังครับก็ยังไม่นะครับ
ยังเรารู้สึกว่าตัวเองเรายังไม่เก่งแต่ก็วาดได้ตอนนั้นวาดเป็นลายเส้น
ใช่ครับ เป็นลายไทยแบบเป็นรูปร่างแล้วอะครับ
รูปร่างมีลงสียัง
ยังครับ
ยังแล้วก็ฝึกมาเรื่อยๆ
ตอนที่รายการปากโป้งก็ได้พูดในรายการว่าอยากเจออาจารย์เฉลิมชัยครับ
เราพูดในรายทำไม
ใช่ครับ
เรารู้จักเขาเราชื่นชอบเขายังไง
ก็เห็นตั้งแต่เล็กๆอะครับว่าอาจารย์วาดรูปเก่ง <chuckles> ประมาณนั้นครับ
วาดรูปเก่งหรือพูดเก่ง
ก็หลายหลายหลายๆอย่างด้วยครับ
เราพูดในรายการว่าไง
บอกว่าเห็นอาจารย์เป็นไอดอลตั้งแต่เล็กๆเลยครับแล้วก็อยากเจออาจารย์
ครับ หลังจากออกอากาศไปแล้ว
ก็มีลูกศิษย์ไปบอกท่านครับแล้วก็ท่านก็เมตตาให้เข้าพบได้ครับ
เขาเข้าไปพบเจอกันครั้งแรก
เจอครั้งแรกที่
เขาทำอะไร
ก็กอดครับตอนแรกขอเป็นลูกศิษย์ก่อนครับ
กอด เราขออาจารย์เขาเป็นลูกศิษย์และอาจารย์ว่าไง
ใช่ครับ อาจารย์ก็ให้ครับและอาจารย์ก็
เขาพูดว่าไงข้าขอมอบให้เจ้านั้นเป็นลูกอะไรอย่างนี้
ไม่ขนาดนั้นครับ
ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย <laughs> ไม่ใช่เขาก็บอกว่า
อาจารย์ก็บอกว่าลายเส้นเนี่ยอาจารย์จะไม่สอนแล้วแต่ว่าจะสอนเรื่องสัดส่วนแล้วก็แสงเงาแล้วก็สีด้วยครับให้ไปเพิ่มเติมตรงนี้มาครับ
นี่ใช่ไหมน้องเพชรจ้า น้องเพชรจ้าเห่าซะแล้ว <laughs> เขาบอกว่าจะสอนแค่สัดส่วนแล้วก็อะไรพวกนี้เพิ่มเติม
ใช่ครับ
แล้วเราไปเรียนกับเขาเป็นไงเรียนกับเขาแบบว่าไปอยู่ที่นั่นเลยหรือว่ายังไง
คือแล้วก็คือไปหาท่านปีละครั้งครับแต่ว่าที่เรียนจริงๆก็มีน้ามาสอนวันเสาร์อาทิตย์ครับ
ครับ เราก็เริ่มพัฒนาเริ่มจากลายเส้นเริ่มลงสียัง
ตอนนั้นยังไม่ลงสีครับพื้นฐานคือสเก็ตภาพแสงเงาก่อนครับ
ส่วนใหญ่สเก็ตภาพนี่จะเป็นสเก็ตภาพแบบนี้ป่ะ
ไม่ใช่ครับอันนั้นครับ
แบบไหน อ่ะไหนลองเอามาให้ดูก็คือวาดภาพแบบที่เขาวาดกัน นะ ทำไมเราถึงเก็บไว้อะ
ก็คืออันเนี้ยครับอาจารย์บอกว่าจะเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องเก่งทุกอย่างครับเพราะว่าอันนี้คือเป็นพื้นฐานของแบบเกือบทุกอย่างครับ
ครับ
ก็คือถ้าเรารู้แสงเงาก็สามารถใช้ประยุกต์ในลายไทยได้ครับก็คือทำให้ตรงนู้นแบบดูนูนขึ้นมาหรือว่าอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้ด้วยกันได้
นี่คือทำตามที่อาจารย์บอกคือฝึกสัดส่วนแล้วก็แสงเงาคือถ้าทำตรงนี้ได้ก็จะสามารถพัฒนาไปได้อีกไกลนี่คือถือว่าโอยังอันนี้ถือว่าโอยังภาพแรกๆมีภาพโอไหมมีภาพโอนี่ลายเส้นแรกๆนี่
ใช่ครับ ยังไม่โอครับ อันนี้ก็ แรกครับแรกๆครับ
อันนี้คือแรกๆอีก
ใช่ครับ
คือวาดไปวาดมาก็ต้องแสงเงาตอนนี้ถือว่ายัง
ยังครับยังไม่แน่นพอครับ
ไม่แน่นพอนี่ก็คืออยู่ๆก็วาดทำไมวาดกา
อันนั้นอาจารย์บอกว่าให้สเก็ตให้ดูครับ
นี่คือสดๆให้อาจารย์ดูเลย
อาจารย์บอกว่าตอนที่ไปค้างครับอาจารย์ให้กลับไปสเก็ตแล้วก็มาส่งงานอีกวันหนึ่งครับ
พอส่งอันนี้ไปอาจารย์เขาวิจารณ์ว่าไงบ้างครับ
อาจารย์ก็บอกว่าโอเคก็
ใช้คำว่าโอเค
ไม่ใช่ครับ
<laughs> อาจารย์คำว่าโอเคเลยเหรอ
อาจารย์บอกว่าก็ดีแล้วแต่ว่าต้องฝึกอีกครับต้องฝึก
มันไม่ดีตรงไหนอาจารย์เขาบอกว่ามันยังไม่ดีตรงไหน
ก็คือน้ำหนักมันยังคลุมเครือครับยังไม่แน่นพอแบบ
ยังไม่แน่นพอ
คือแบบยังไม่รู้สึกว่าดีดดังอะครับ
ดีดดังคืออะไรครับผม
แบบ เคาะดังเป้งๆอะไรอย่างเงี้ยครับยังครับยังไม่รู้สึก
ยังไม่รู้สึกว่ามันเป็นวัตถุอย่างที่มันเป็นอยู่มันยังแบนอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะ เริ่มมาปังนี่พัฒนาขึ้นมาแล้วครับผมอันนี้ถือว่าโอเคยัง
อันนี้ก็เริ่มโอเคแล้วครับเพราะว่าอันนี้ พอนะเห็นว่าโอเคมันแบบยัง ไม่ค่อยแน่นน้าก็เลยว่าให้ลองลอกงานอันนี้ก่อนครับ
ลอกงานคือลอกงานที่มันเป็นอยู่
ลอกงานคือ
มันมีงานอยู่แล้ว
ใช่ครับ อันนี้เป็นงานของศิลปินท่านหนึ่งครับเป็น
นี่ลองดูนะฮะ
ของประเทศจีนครับ
นี่ไปดูได้เลยฟ้าบนี่คือ
ด้านล่างครับรูปด้านล่าง
ด้านล่างปึ๊บปึ๊บนี่คือด้านล่างที่ลอกคือต้องลอกก่อนว่าอันนี้คือสุดยอดของ ศิลปินจีน
ก็ถือว่าใช่นะครับเพราะว่า ให้ความรู้สึกได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่าลอกเพื่อจำน้ำหนักมาใช้ในงานที่เราวาดเองครับ
เหมือนไหมถือว่าเหมือนไหม ลอกเหมือนไหม
ก็ พอได้ครับ
พอได้
ยังไม่เท่าไหร่ครับ
<laughs> อันไหนที่มันรู้สึกว่าตัวเองว่าไอ้แสงเงาอันนี้แล้วตัวเองคิดว่า ได้แล้วมีภาพไหม
ยังไม่มีครับตอนนี้กำลังฝึกอยู่ครับ
ตอนนี้กำลังฝึกอยู่นี่คือ
ใช่ครับ
หลังจากที่เราวาดพญานาคเราไอ้ข้างหลังนี้ไปแล้วเหรอ
อันนี้ก่อนครับ
ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ยังไม่ได้ลงสีอะไร
ใช่ครับ
ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับพอหลังจากเราฝึกแสงเงาแสงอะไรจนช่ำชองทำไงต่อ
ก็ยังถือว่าไม่ช่ำชองครับก็คือแบบพอได้ครับ ก็จะใช้ในงานลงสีแบบนี้ครับอย่างด้านหลังก็ให้ความรู้สึกแบบเป็นนูนเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมา
ครับ อย่างนี้ใช่ไหม
ได้พอได้ครับ
พอได้ ไม่คิดว่าตัวเองเก่งแล้วเหรอ
ก็ยังครับ
ยังมีแต่ใช้คำว่าพอได้ดูเด็กอ่อนน้อมถ่อมตนจริงๆนะครับแล้วพอเราเริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆแล้วเราได้ฝึกลายไทยต่อไหม
ก็ควบคู่ไปด้วยกันครับ
ครับผมในดูรูปนี้หน่อยอันนี้ถือว่าเป็น
อันนี้ช่วง
ช่วง
4-5 ขวบครับ
4-5 ขวบก็ยังฝึกฝนอยู่ตรงนี้ก็เป็นตัวละคร นะฮะ
อันนี้จะคือตอนเด็กครับตอนเด็กก็จะวาดออกมาเป็นประมาณนี้ครับ
ครับอันนี้ตอนเด็กนะ พี่อยากรู้แล้วว่าตอนนี้ที่เป็นภาพที่เห็นคนแบบฮือฮากันมากก็คือภาพของพญานาคแล้วก็ภาพของพระพิฆเนศ
ครับ
เนี่ยสมมติรูปภาพเนี้ย เราฝึกถึงขั้นไหนแล้วถึงออกมาได้ขนาดนี้เนี่ย
ก็ยังบอกไม่ได้ครับว่าถึงขั้นไหนแต่ว่าก็พอรู้เรื่องแสงเงาก็สามารถใช้ให้ พญานาคดูตัวนูนแล้วก็กลมขึ้นมาได้ใช้เรื่องระยะภูเขาหรือว่าก้อนเมฆได้ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่อันนี้
อันนี้ประมาณ 3-4 วันครับ
มีคนสมมุตินะตอนเนี้ยน้องอ่ะมีคนมาเขาเรียกอะไรจ้าง วาดปะ
มีครับ
เยอะไหม
ประมาณ400 กว่าคิวครับ
400 คิวเด็กอายุ12 400 คิวเลยเหรอ
ครับ
ส่วนใหญ่เขาให้วาดภาพอะไร
ก็บางคนก็จะระบุมาเลยว่าอยากได้พญานาคหรือว่าพระพิฆเนศครับหรือไม่บางคนก็บอกว่าเอาตามจินตนาการเลยครับ
เขารู้จักเราจากอะไร
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทาง YouTube ที่ดูจากรายการต่างๆครับ
พี่เชื่อว่าออกหน่อยแน่ไอ้ตัวเล็กไปเนี่ยน่าจะมีถึง3คิวที่เข้ามาอีก3คิว <laughs> นะครับผมนี่คือเขาบอกให้โจทย์ว่าอะไรภาพนี้
อันนี้คือวาดภาพไปประมูลของที่จะทำบุญกฐินนะครับ
อันนี้คือเขาบอกว่าจะไปทำบุญกฐิน
คืออันนี้ตกลงกับแม่แล้วก็ทางพ่อกันเองครับว่าจะวาดแล้วก็ประมูลแล้วก็นำเงินทั้งหมดเนี่ยร่วมสร้างศาลาการประเรียนหมดเลยครับ
โทษทีใช้เวลาเท่าไหร่นะ
3-4 วันครับ
เด็กอายุ12ขวบวาดภาพนี้ 3-4 วัน โอ้โหนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกเทคนิคอะไรสีน้ำสีน้ำมัน
เป็นสีกากเพชรครับ
สีกากเพชร
ใช่ครับ
ใช้มือลงเลยมีแบบ เอาลายไหมมีลอกลายมี
ไม่มีครับ
ไม่มีสเก็ตเลย
มีแค่ร่างครับร่างให้รู้ว่าตรงนี้เป็นยังไงเป็นโครงตรงนี้เพื่อให้สัดส่วนมันพอดีครับ
ครับผม นี่เป็นพญานาคที่สวยงามมากนะฮะ จะไปนี่เริ่มไปประมูลยังฮะ
เรียบร้อยแล้วครับแต่ว่ารอเจ้าของครับเพราะว่าเจ้าของอยู่ต่างประเทศครับ
มูลค่า
44,000 กว่าบาทครับ
40,000 กว่าบาทครับเด็กอายุ12ทำรายได้ให้กับครอบครัวแล้วเก่งจริงๆมาทางนี้ นี่คือภาพ
พระพิฆเนศครับ
พระพิฆเนศ มีคนมาให้เราวาดหรือเราวาดเอง
อันนี้วาดเองครับเป็นเก็บเป็นแกลเลอรี่ของเราเองครับ
แกลเลอรี่ที่แบบว่าเดี๋ยวพอโตขึ้นเราก็จะมีการที่จะไปแสดงงาน
ก็ถ้ามีแสดงงานที่ไหนก็จะแบบเอาไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่คือภาพเด็ดของเราเลย
ใช่ครับ
นี่คือภาพปางอะไรเขาเรียกปางอะไร
อันนี้ปางแบบคเนศลีลาครับ
ครับเทคนิคเหมือนเดิม
ใช่ครับ
สีกากเพชร
ครับ
เราถนัดสุดเหรอหรือว่าอะไร
ก็ถนัดหลายๆอย่างครับแต่ว่าถ้าลงกับกระดาษดำมันจะขึ้นครับ
ดูสวยเลยนะ ขายเท่าไหร่ถ้าขายอันนี้
อันนี้ก็ราคาอยู่ที่50,000 บาทครับ
50,000 บาทเลยครับท่านผู้ชมครับถ้าใครอยากได้ติดต่อมาตามที่อยู่ข้างล่างนี้ของน้องเขาครับไม่ใช่ของเรานะฮะสวยงามจริงๆนะฮะอ่ะยังมีอีกหลายๆภาพนะฮะที่ น้องภูผาได้วาด ภาพข้างหลังพี่ถามนิดหนึ่ง ภาพข้างหลัง คือภาพอะไร
คือมีลูกค้าท่านหนึ่งครับเขาสั่งมาว่าเอารูปพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์แต่ว่าก็ บอกเขาว่าถ้าเป็นพระพุทธเจ้าตรัสรู้ใต้ต้นโพธิ์ธรรมดา รายละเอียดมันจะไม่ค่อยมีครับ งั้นเอาเป็นปางมารวิชัยดีกว่าครับ
เราคิดเอง
ใช่ครับ
ปางแล้วเราเรียนรู้อะไรพวกนี้มาจากไหนอ่ะ
ก็คือมีในหนังสือพุทธประวัติบ้างแล้วก็ใน YouTube บ้างเลย
เราก็ไปศึกษาเอา
ใช่ครับ
คือถ้าเป็นแบบเดียวๆเลยก็จะไม่มีรายละเอียดก็จะมีพระพุทธเจ้ากับต้นโพเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ข้างหลังนี่มีช้างเชิงนั่นคืออะไรฮะ
อันนี้คือปางมารวิชัยหรือว่าพระพุทธเจ้าชนะมารครับ
คือมีมารมาเต็มเลย
ใช่ครับ
นะฮะไม่ว่าโอ้โหมีเต็มเลยรายละเอียดนะฮะข้างนี้มีโอ้โห เพียบ นะฮะอันนี้คือเขาให้เราวาดเราใช้เวลาเท่าไหร่
อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับก็รวมประมาณ2 เดือน3 เดือนได้แล้วครับ
นี่คือได้2 เดือนได้แค่นี้คือใช้สีน้ำป่ะหรือว่า
เป็นสีอะคริลิกครับ
อะคริลิกเลยเราพัฒนาจากสีกากเพชรอะไรมาเป็นสีอะคริลิกได้เลยเหรอ
ที่จริงต้องพูดว่าพัฒนาจากแสงเงา สีโป
ที่อาจารย์เฉลิมชัยบอกที่พัฒนาตรงนั้น
ใช่ครับแต่ว่า น้ามาสอนครับก็คือมีจากแสงเงาสีโปสเตอร์แล้วก็อันนี้ก็คือได้เกร็ดเล็กๆน้อยๆจากพวกนี้ครับ แล้วก็พัฒนาเป็นสีอะคริลิกครับ
ครับนี่ก็คือเป็นสีอะคริลิกภาพนี้เท่าไหร่อ่ะ
ก็ต้องไม่อันนี้ไม่รู้ราคาครับต้องถามแม่ครับ
<laughs> คือคนตั้งราคาส่วนใหญ่เป็นคุณแม่คุณแม่ตั้ง
ครับ
คุณแม่คุณตอนที่เราเนี่ยคุณแม่เขาส่งเสริมเรายังไงบ้าง
ก็จะแบบซื้อพวกอุปกรณ์หรือว่า
อ่า
อะไรที่จำเป็นเช่นหนังสือที่แบบเกี่ยวกับศิลปิน
อืม
ที่เป็นภาพก็
อืม
แบบซื้อให้มาดูอย่างเงี้ยครับว่าใช้สียังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วคุณพ่อส่งเสริมเรายังไง
ก็เหมือนกันครับ
ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยเป็นผู้จัดการส่วนตัว
ใช่ครับ ครับ <chuckles>
ครับผมเป็นผู้จัดการทีมทั้งหมด
ค่ะการเลี้ยงดูของแม่ก็คือก็เลี้ยงเขาด้วยความเข้าใจแล้วก็เหมือนประมาณว่าเราดูว่าน้องต้องการอะไรเขาชอบอะไรเราก็ปล่อยให้ไปตามทิศทางนั้นและควรจะ เวลาเราต้องมีความสนใจกับเขาด้วยเพราะว่าเวลาที่เขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องการการส่งเสริมต้องการปัจจัยหลายๆอย่างที่เข้ามาที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันพร้อมนะมันควรจะเป็นในทิศทางที่เขาควรจะเป็นแล้วก็มองดูว่าเราควรจะส่งเสริมอะไรเขาได้บ้างหรือเรียนเพิ่มเติมอะไรตรงไหนได้บ้างเราก็เสริมเข้าไปแล้วก็ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยของเด็กพวกนี้ที่เขามีพรสวรรค์แบบนี้คือกำลังใจที่พ่อแม่มีและความเข้าใจที่มีกับเขาเราควรจะเข้าใจแล้วก็ให้กำลังใจเขามากๆสำหรับเด็กครอบครัวอื่นๆที่มีลูกที่วาดรูปเก่งหรือบางครอบครัวอาจจะวาดไม่ได้แต่เด็กมีการชอบหรือคิดอยากจะทำเราควรจะให้กำลังใจเขาเพราะบางคนถึงจะไม่มีพรสวรรค์แต่ถ้าเขามีพรแสวงและมีกำลังใจมีการให้กำลังใจที่ดีจากผู้ปกครองนะคะเขาจะทำได้ดีเพราะส่วนหนึ่งที่สำคัญของเด็กที่จะทำได้สำเร็จคือครอบครัวและสิ่งที่คำแนะนำจากคนที่เขารักการให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างการสนับสนุนทุกอย่างการสอนการดูแลก็สำคัญทุกสิ่งทุกอย่างสำคัญทั้งหมด ถ้าเราเข้าใจเราดูแลเขาได้เป็นอย่างดีทุกสิ่งทุกอย่างสังคมอะไรก็แล้วแต่จะทำมาจะทำร้ายหรืออะไรเขาไม่ได้เพราะว่าครอบครัวของเราอะมีการ เขาเรียกว่าแข็งแรงมีการให้กำลังใจมีความรักความอบอุ่นให้กันอยู่เสมอประมาณเนี้ยค่ะ
เราเล่นเกมบ้างไหม
ก็เล่นบ้างครับ
ไม่ใช่เราแบบเด็กๆคนอื่นไหมเล่นแบบเล่นเกมเล่นเกมอะไร
เล่นปกติครับก็ Free Fire PUBG แล้วก็ ROV ครับ
<laughs> ก็เล่นเหมือนคนอื่นแต่ใช้เวลาเล่นยังไง
ใช่ครับปกติ ส่วนมากก็จะเป็นตอนแบบหลังทำแบบภาพเสร็จแล้วตอนพักอะครับก็จะเล่นกับน้อง
ครับ อืม อืมกิจกรรมของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วตื่นเช้ามาทำอะไรกี่โมงตื่นกี่โมง
ก็วัด ตื่นก็ถ้าปกติก็ส่วนใหญ่จะเป็นแม่ปลุกครับ
แม่ปลุก
ครับประมาณ
<laughs> ใช้มือหรือใช้เท้า <laughs> ตื่นไหม
บอกดีๆ
บอกดีๆเราก็ตื่นแล้วตื่นกี่โมงแม่ปลุกกี่โมง
ครับ ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นวันหยุดก็ประมาณ7 โมงได้ครับ
วันธรรมดา
ก็ประมาณ6 โมงครับ
6 โมงแล้วไปวันธรรมดาก่อนนะวันธรรมดา6 โมงตื่นแล้วทำอะไร
ก็อาบน้ำปกติครับ
ข้ามมันนั้นไปทำหลังจากอาบน้ำแล้ว
ก็ไปโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนเรียนหนังสือธรรมดา
ใช่ครับ
เรียนกับเพื่อนๆเราออกทีวีขนาดนี้เพื่อนมีแบบเฮ้ยโอ้ยดารามีไหม
ครับ ก็มีนะครับ
ก็มีนะเราแอคไหม
ไม่ครับปกติครับ
เหรอเราปกติ
ใช่ครับ
มีสาวๆมาเฮ้ยโหยหล่อ
อืมไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ครับ
<laughs> พอเราเรียนหนังสือเสร็จกี่โมง
ก็ประมาณ3 โมงกว่าๆครับ
3 โมงกว่าๆเสร็จแล้วไปปั๊บกลับบ้าน
ก็ กลับมาอาจจะพักกินขนมอะไรสักเล็กน้อยแล้วก็วาดรูปต่อครับ
กินขนมดูจากคุณแล้วก็น่าจะของหวานล้วนๆ
ครับ
ครับแล้วพอเสร็จกินของหวานเสร็จแล้วปั๊บ
ก็มาวาดรูปต่อเลยครับ
ทำอะไร ฝึกที่อาจารย์บอกฝึกที่อาจารย์บอกยังได้คุยกับอาจารย์เฉลิมชัยใช่ไหมฮะ
ก็คุยครับ
คุยแบบมาขอความรู้ความอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
พอวาดถึงกี่โมง
ก็ประมาณทุ่มหนึ่งครับแล้ว
แล้วทำอะไรกินข้าว
หรือบางทีก็ถ้ามีการบ้านก็จะทำก่อนหรือถ้าไม่มีก็อาบน้ำขึ้นไปก็เล่นเกมกับน้องครับ
เล่นเกม ROV ไปเฮ้ยโวยวายไป
ไม่ <laughs> ขนาดนั้นครับ
<laughs> ไม่ขนาดเล่นเสร็จนอนกี่โมง
บางทีก็4 ทุ่มบางทีก็3 ทุ่มครับ
ครับแล้วก็ตื่นเช้ามาอย่างนี้เป็นวันธรรมดาปกติเป็นวันแล้วถ้าวันหยุด
ปกติเป็นวันปกติเลยครับ
ทำอะไร
วันหยุดก็ปกติเลยครับตอนเช้าก็จะวาดรูปแล้วก็ตอนเย็นบางทีก็จะไปดูหนัง
อืม
ไปเดินตลาดโคกีบ้าง
ใช้ชีวิตธรรมดา
ใช่ครับ
แต่ก็ยังมีฝึกวาดรูปอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ครับ นะฮะชีวิตของเด็กที่เก่งอย่างนี้ทำไมถึงชอบศิลปะ
รู้สึกว่ามัน ใช้ในชีวิตประจำวันเกือบทุกอย่างเลยครับแม้กระทั่งการ ออกแบบบ้านหรือว่าผู้หญิงแบบที่แต่งหน้าก็ต้องใช้ศิลปะด้วยครับ
เราจะแต่งเป็นผู้หญิงเหรอ
ไม่ใช่ครับก็ยกตัวอย่างเฉยๆครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ไม่
เราชอบเพราะอะไรเสน่ห์มันอยู่ตรงไหนอะศิลปะพวกเนี้ย
คือมันใช้อารมณ์สื่อออกมาครับ คือ
เวลาเราวาดเราคิดถึงอะไร
ก็คิดถึงอะไรก็
วาดไป
วาดวาดครับ
วาดไปแล้วนึกอะไร เอ๊ะจะได้กินขนมเมื่อไหร่นะหรือจะไง
ไม่ครับก็ปกติอะครับ
อารมณ์ที่น้องบอกเมื่อกี้เนี้ยคือยังไง
ที่บอกว่าสื่ออารมณ์ออกมาใช่ไหมครับก็
ใช่ครับผม
งานต่างๆอย่างเช่นแบบพวก abstract เงี้ยครับก็อาจจะใช้สีที่รุนแรงหรือว่าถ้าอารมณ์แบบรุนแรงหรือแม้กระทั่งงาน
อืม อืม
เรียบเนี้ยบปกติก็จะเป็นเรื่องการใช้สีอะครับ
อืม
บางทีก็สีหวานหรือว่าสีมีพลัง
อืม
หรือว่าสีออกแนวที่แบบดูน่ากลัวอะไรเงี้ยครับ
อืมก็สื่อแบบตรงนั้นไปเสน่ห์มันอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ ครับ
คิดว่าต่อไปในอนาคตมันจะเป็นอาชีพไหมอาชีพ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ
เราจะทำอย่างนี้ไปตลอด
ครับ
เราจะยึดอาชีพการเป็นเขาเรียกเป็นศิลปินโตขึ้นอยากเป็นเหมือนอาจารย์เฉลิมชัย
ครับ
แน่นอนดูจากการใส่เสื้อก็รู้นะครับ ว่าเขานี่เสื้ออาจารย์เฉลิมชัยเปล่า
ใช่ครับ
นี่ต้องใส่ไว้อยู่ในจิตใจเลย <laughs> เป็นอาชีพอย่างแน่นอน
ครับ
ครับแล้วเราคิดว่าโตขึ้นเราอยากจะเรียนต่อที่ไหน
ก็อาจารย์ได้บอกไว้ว่าให้ไปเรียนต่อที่ศิลปากรครับ
คณะจิตรกรรม
ครับ
รู้ไหมคณะนั้นมีแต่คนดังๆเรียนอยู่เต็มเลย
ก็พอทราบมานิดหน่อยครับ
เก่งๆอย่างเช่นรู้จักไหม
ไม่รู้ครับแต่ว่า
รู้จักติ๊กกลิ่นสีไหม คนนี้สุดยอดติ๊กกลิ่นสี รู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักติ๊กกลิ่นสีไปหาประวัติ search ดูคนนี้แหละสุดยอด
ครับ
รุ่นพี่จิตรกรรมที่โด่งดังมากๆอาจารย์ถวันก็จบที่นี่
ครับ
ใครวะพี่ ที่วาดรูปปลาคาร์ฟให้กับวิลลี่อ่ะ พี่ชลิต ศิลปินท่านนี้ก็จบจากศิลปากรหลายท่านหลายท่านเก่งๆทั้งนั้นเลย
ครับ
ไปเรียนที่ศิลปากร คิดไหมว่าจะไปเรียนถึงต่างประเทศเลยศิลปะต่างประเทศชอบไหม
ก็ชอบนะครับแบบมันที่เคยเห็นของกรีกโรมันครับที่เป็น งานปั้นหรือว่างานแกะสลักเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนผ้าย่นจริงๆหรือแม้กระทั่งตัวคนแบบสามารถจับได้จริงๆครับ
ความสนใจตรงนั้น
ใช่ครับ
โตขึ้นเราจะได้ยินชื่อนี้ครับเป็นศิลปิน วาดรูปที่เก่งมากๆน้องภูผาแต่วันนี้พี่อยากจะให้ อยากเห็นแบบตอนที่น้องวาดจริงๆ
ครับ
จะวาดอะไรให้พี่ดู
ที่ถนัด
ให้เวลา1 ชั่วโมง
ที่ถนัดที่สุดก็จะเป็นรูปพระพิฆเนศแล้วกันครับ
พระพิฆเนศ
ครับ
ได้ครับ1 ชั่วโมง
ได้ครับ
ใช้เทคนิคอะไร
ก็ถ้า1 ชั่วโมงก็ยังไม่สามารถใส่สีเข้าไปได้ครับก็เป็นเขียนลายเส้นไปก่อนครับ
ครับ1 ชั่วโมง
ได้ครับ
วาดให้เจ๋งๆเลย เสร็จ ชั่วโมงหนึ่งเป๊ะพอดีเลยน้อง โอ้โหและนี่คือฝีมือของน้องภูผานะฮะที่คิดว่าในอนาคตเขาคือศิลปินคนหนึ่งเลยแหละ ที่เก่งกาจนะฮะตามไอดอลของเขาไป <laughs> อาจารย์เฉลิมชัยนะครับเป็นไงฮะภาพนี้ คือพี่เห็นตอนวาดแล้วล่ะแบบมันอยู่ที่การฝึกฝนจำได้ยังไงว่าตรงไหนมันต้องเป็นยังไงอะไรยังไง
คืออันนี้ก็ไม่เชิงว่าจำหรอกครับแต่ว่า จะต้องจัดองค์ประกอบอะครับให้พอดีให้ balance กันนะครับ
สำคัญตรงจัดองค์ประกอบ
ใช่ครับ
สำคัญตรงที่การฝึกฝนด้วย
ใช่ครับ
ที่มันจะมายังไงตอนแรกนึกว่าจบแล้วยังมีโอ้โหมาแบบ ละเอียดจริงๆสุดยอดครับผมถ้าสมมุติน้องๆอ่ะในอายุรุ่นราวคราวเดียวสนใจอยากจะเรียนแบบศิลปะแบบนี้ต้องเริ่มจากอะไร
ครับ หนึ่งต้องหาแรงบันดาลใจแล้วก็ความชอบของตัวเองก่อนครับสองก็คือต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องอดทนด้วยครับ
สองข้อนี้ครับถ้าใครอยากจะเก่งเหมือน น้องภูผาขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สุดยอด ยิ้มให้กล้องหน่อย
น้องภูผาผู้มีจินตนาการด้านลวดลายจะกลายเป็นจิตรกรวาดภาพตามความฝันหรือไม่อย่าลืมเป็นกำลังใจสู้ต่อไปนะหน่อยแน่ไอ้ตัวเล็ก
ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็ได้ <laughs> กดนะฮะกระดิ่งตรงไหน
ตรงนี้ครับ
ครับผมและกด Subscribe ตรงไหน
ตรงนู้นครับ
ตรงโน้นนะครับ ขอบคุณครับ